เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรม ฟีฟ่า ออนไลน์ 3 นะครับผม เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมสอยดาวนะครับผม มาดูกันว่า เราจะ ได้ตัวดีๆหรือเปล่าครับ <laughs> วิธีการเล่นก็คือ เข้ามานะครับผมก็จะมี การซื้อตั๋วนะฮะ ซื้อตั๋วเราก็ไปซื้อ ผมจะซื้อด้วยLP นะครับผม ไม่ซื้อเยอะครับ <laughs> ซื้อเยอะไม่ได้ครับเปลืองครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ น่าจะดวงล้วนๆนะ <laughs> โอเค ซื้อไปหนึ่งครับ รอสักครู่ โอเค ซื้ออีก ซื้ออีกครับ ซื้ออีก ซื้ออีกตัว ไปแล้วครับ 1.6 ล้านละ 2 ตัวนะ โอเค 3 ตัวแล้วครับผม ซื้อสัก5ก็พอแล้วครับผม 4 เมื่อกี้3ใช่ไหม 4แล้ว โอเค อีกสักตัว พอละ เปลืองครับผม <laughs> โอเคครับ วิธีการเล่นก็คือ เรามาดูล่างๆนะครับผม เป็นตัวเลือกที่เราแบบว่าอยากได้นะครับผม เป็นโหวตนะฮะ ช่วยกันโหวตอย่างเงี้ย อยากได้ ตัวนี้ นี่เลยครับผม อุ้ย อิวานโนวิช อ๋อ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นลำดับคิวนะครับผม ต่อไปเราก็มาสุ่มกันดีกว่านะครับผม เรามีอยู่6ตัวนะฮะ ไปเลยดิ ไป ลุ้นๆครับ ลุ้น <laughs> มา โอ้ ไม่ได้ครับผม อันแรกไม่ได้ฮะ มาคน ใครดี ใครดี เปเล่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เผื่อมันได้ ไม่ได้ครับผม ซิโก้ดีกว่า โอเค ไม่ได้ครับ คือ แม่งไม่ได้หรอก เชื่อเลย ไม่มีทางได้ เปเล่อีกครั้งครับผม ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ครับ เหลือ2 อาราบาดีกว่า โอเค เหลือเดียวครับ <laughs> ไอ้เหี้ย หลอกแดกตังกูแล้ว จบแล้วครับผม โอเคครับก็ใครที่ชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> มาทำให้ดูว่ามัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย